สวัสดีครับ ขั้นตอนก่อนปลูกนำฟางใส่เสร็จ รดน้ำ เพื่อไม่ให้ฟางปลิว ชุ่มชื้น มาดูแปลงที่ปลูกเสร็จแล้ว นี่คือผักกาดขาว งดงามอลังการ อันนี้แปลงนี้จะปลูกกวางตุ้ง ฉีดให้ชุ่มๆ ฟางจะได้ไม่ปลิว ขั้นที่สอง ต่อจากการมิกดินผสมกันให้เข้ากัน ดินเก่ากับดินใหม่ เสร็จจากนี้เราก็จะปลูกกวางตุ้ง กวางตุ้งเนี่ยไป ทำอาหารได้หลายเมนู ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ เอาไปผัดก็ได้ใส่ ต้มมาม่าก็ได้ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ กินกับส้มตำกินเป็นผักสดก็ได้ อร่อยมากเลย ฟาร์มผัก มีประโยชน์ นำเสนอสิ่งดีๆ ขั้นที่สองของการ ที่จะเพาะปลูกจริง สุดแล้วว่าขมักเขม้นกันทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะรดน้ำ เกลี่ยฟางให้เรียบ รดน้ำให้ชุ่ม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาด ในคลิปต่อไป เอาไว้เรา จะมาอัปเดตใน วิธีการปลูก จริงอีกรอบหนึ่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ คือการปลูกจริง ในการนำต้นกล้าออกมาจากถาดเพาะชำ แล้วก็ปลูกลงดิน นี่คือการปลูกผักกาดขาว
นี่บ่เต็ม
ปลูกแล้วงามงดงามสดชื่น เพราะว่ามันไม่เหี่ยวไม่เฉาเพราะว่าเรารดน้ำแล้วก่อนที่จะปลูก ถ้าเราพอเราเพาะ ด้วยพิษมอส วัสดุเพาะกล้าก็ดี ดินปลูกก็ดี คนปลูกก็ดี ต้นไม้ก็จะโตวันโตคืน เอาไว้เราจะมาอัปเดต การเจริญเติบโตของ ต้นผักกาดขาวให้ดู อีกทีหนึ่ง ระยะห่างก็ประมาณ 20 เซนคูณ 20 เซน เพื่อที่ว่า ต้นโตมาแล้วจะได้ไม่เบียดกัน ถ้าเบียดกันมันก็จะไม่งาม ถ้าปลูก 20 เซนคูณ 20 เซนต้นก็จะงามมากเลย แต่กอใหญ่กออวบ เหมือนคนปลูกเลย <laughs>
คนปลูกใจใสใจสบาย
ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเราจะอัปเดตให้ดูครั้งหนึ่ง ว่าความโตของ ผักจะงามแค่ไหน แค่อยู่ในถาดก็งามแล้วนะ งามต้น พร้อมที่จะเจริญเติบโต นี่การปลูกก็ เอามือเกลี่ยๆเจาะเป็นหลุมแล้วก็ เอาต้นลงแล้วก็บีบ ปลูกประมาณ5 แถว 5 แถวต่อแปลง ต้นนี้จะพอดี ถ้าจะลงถี่กว่านี้มันก็ ต้นจะเบียดกัน แค่ดูในฐานนี้งามมากเลยนะ งาม ขึงสแลน นี่นะเพื่อที่ป้องกันแดด ในระยะแรกๆกับสภาพอากาศแดด ประเทศไทยร้อนระอุมากเลย น่าจะทะลุ 40 องศาแล้วช่วงนี้ ที่อื่น 50 กว่าองศานี่ สุดแล้วว่าถ้าใครไม่ใส่สแลนเนี่ยนะ ไม่ได้กิน ผักไม่งาม ร้อนใบเหี่ยว แงก เอาไว้ อีกอาทิตย์หนึ่งเราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดหัวใจด้วย กดกระดิ่งด้วย ติ้ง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 สวัสดีครับ ฟาร์ม ผักมีประโยชน์ สวัสดีครับ